สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟัง ทุกท่านนะ ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ ทางสถานีรายการ การบ้านการเมืองเป็นเรื่องของ ประชาชน ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็เป็น อี พี พิเศษหน่อยนะฮะก็ สถานการณ์ ทางการเมือง ก็จะพาคุณผู้ฟังไปอัปเดต ข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวทางการเมืองสถานการณ์ทางการเมืองก็วันนี้ก็มีประเด็น ดอกเตอร์ทักษิณ เรื่องที่ ฝ่ายตุลาการ บอก จะให้มาชี้แจง ให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ได้เรียก ดอกเตอร์ทักษิณไปชี้แจงนะฮะแต่ว่าจะเรียก วันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเรียก ผู้ที่เกี่ยวข้องคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะและก็หมอ นะ ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการที่ ดอกเตอร์ทักษิณนั้น กลับมารักษา ตัวแล้วก็ กลับมา มอบตัว กรณีถูกออกหมายจับ กรณีถูกดำเนินคดี ข้อหา เรื่องที่ดินรัชดาที่ให้เมียซื้อที่ดิน ในวันที่ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ช่วงนั้นก็เป็นยุครัฐบาล สามปหรือยุครัฐบาลลุงตู่นะฮะ โดยมีดอกเตอร์วิษณุเครืองามเป็น รองนายกรัฐมนตรีรักษา การรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งดอกเตอร์ทักษิณก็กลับเข้ามา วันที่ยี่สิบสองนะฮะ ศาลก็ ตัดสินลงโทษจำนวนแปดปีนะฮะ ต่อมา อ่า ก็ถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำ คลองเปรมวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พอถึงตกกลางคืนวันที่ยี่สิบสาม มิถุนายนยี่สิบสามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เกิด ป่วยนะกระทันหันอาจจะเปลี่ยนที่นอน หรืออาจจะเปลี่ยน หรือจะเปลี่ยนอากาศ หรือจะตกใจที่ถูก ตัดสินจำคุก เป็นเวลาแปดปีหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตเพราะว่า คนที่เคยไปอยู่ต่างประเทศสิบกว่าปีสิบ ห้า สิบหก สิบเจ็ดปีก็อาจจะตกใจ หัวใจกำเริบ โรคเฉพาะโรค อาจจะมีโรคหัวใจ เบาหวานความดัน โรคมะเร็งหรือโรค หลอดเลือดหรือโรคต่างๆ เกิดขึ้นได้วันที่ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ถูกนำตัวส่ง โรงพยาบาลตำรวจ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจในคืนนั้นโดย ดร.วิษณุเครืองามก็ได้รับรายงานว่า ป่วยนะฮะ ก็ถือว่านอนสองวันสองคืนนะฮะ ที่โรงพยาบาลที่ราชทัณฑ์ ที่เรือนจำ แล้วก็เข้ารักษาตัวที่เรือนจำราชทัณฑ์แล้วก็ เนื่องจากมีอายุเจ็ดสิบห้าปีก็ ถูกนำตัวมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตำรวจ นะ ส่วนที่ จะมีการเรียกผู้เกี่ยวข้อง ไปไต่สวนของอำนาจตุลาการนะก็ ต้องรู้ว่าจะไต่สวน ในประเด็นใดบ้างนะอันนี้สื่อก็คงจะ จับจ้องนะฮะ หลังจากนั้นก็ มี ม็อบ จัดตั้งมา ก็มีม็อบหน้าเดิมขาประจำหน้าเดิมจัดตั้งมานะ มาประท้วงที่หน้าโรงพยาบาลตำรวจอยู่เป็นประจำ แล้วก็ มีการใช้รถใช้เครื่องขยายเสียง ป่วนบ้านป่วนเมืองนะฮะ พูดจาสร้างความแตกแยก หรือไม่ตรงนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกต ในการ โจมตี ดร.ทักษิณ แล้วก็มีการ ชุมนุม ต่อต้านเรื่องโน้นต่อต้านเรื่องนี้ นะ แล้วก็จน จะมี นโยบาย เออคือเหมือนคอมเพล็ก ที่จะหาเงินเข้าประเทศหาเงิน มาแก้ปัญหาเศรษฐกิจหาเงิน เข้าประเทศไทยเพื่อที่จะเก็บภาษีได้ก็มี ม็อบ ก็ม็อบก็จะเรียกว่าม็อบสามสิบคนนะฮะ พวกนี้ก็จะถือธงชาติ ประมาณยี่สิบคนสามสิบคนหน้าเก่าๆนะ อ้างชื่อว่าเป็นนักเรียน อ้าง อ้างชื่อว่าเป็นเครือข่ายนักศึกษาแต่ว่าแต่ไม่ได้เรียนนะฮะไม่มีนักศึกษาสักคนนะ มีแต่คนแก่นะ ผู้หญิงแก่ๆผู้ชายแก่ๆที่อาจจะ ถูกจ้างมาหรือไม่ตรงนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตนะ มาชุมนุมประท้วง อยู่ตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะฮะ ทำการสร้างความสับสนให้กับสังคมนะ หรือไม่ตรงนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกต เพราะม็อบเหล่านี้ฮะ ก็จะถือธงชาติ ทำเหมือนมีคนเยอะจริงๆก็มีไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ คนฮะ อาจจะ ได้รับการว่าจ้างมาจากพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังหรือไม่ ตรงนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่จะก่อม็อบโดยมีข้าวกล่องมากิน มีรถเครื่องขยายเสียงมีน้ำมันมีค่าใช้จ่าย มันจะต้องใช้ทุนมันจะต้องมี การ ตั้งเวที ต้องมีค่า น้ำมัน มีค่าข้าวกล่องค่าน้ำขวด มันก็ต้องมีคน สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เพราะมันต้องกินต้องใช้นะฮะ ลำพัง จะไปเอาคนที่เขา มีงานทำเขาคงไม่มานะฮะ เพราะนอกจากพวกตกงานนะ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนตื่นเช้ามาก็ต้องไปทำงาน บางคนก็ไปเรียนหนังสือบางคนก็ไปค้าขายบางคนก็ไปทำธุรกิจ บางคนก็ไปทำงานบางคนก็ทำงานราชการบางคนก็ทำงานเอกชนบางคนก็ทำงานค้าขายธุรกิจส่วนตัว ประกอบอาชีพนะแต่พวกนี้ตื่นเช้ามา นั่งอยู่ที่ ที่ชุมนุมนะ ที่ประท้วงนะ ไม่ไปทำงานนะไม่ไปเรียนหนังสือ อันนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ม็อบเหล่านี้จึงเป็นม็อบรับจ้างหรือเปล่านะก็เป็นคำถาม จากสังคมนะ ส่วนประเด็นที่บอก ประเด็นของแพทยสภานะฮะก็ แพทยสภาก็ มีการ แพทยสภาเนี่ยก็เหมือนกับ สภาทนายความนะฮะ ที่ดูแลในเรื่องของจรรยาจรรยาบรรณของทนายนะ หรือว่าจรรยาบรรณของแพทย์นะ แพทยสภานี่ก็จะตรวจสอบในเรื่องของจรรยาบรรณของแพทย์ อาจจะมีการสั่งพัก ใบอนุญาตสั่งลงโทษว่ากล่าวตักเตือนสั่งพักเพิกถอนใบอนุญาตประกอบอาชีพแพทย์ เช่นคลินิก เช่นโรงพยาบาลนะ หรือว่าถ้าเป็นทนายก็เช่นสภาทนายความ ที่ประกอบอาชีพทนายความนะอิสระ สำนักงานทนายความอะไรต่างๆนะ แพทยสภานี่ก็ แพทยสภานี่ก็ ก็จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของแพทย์ ถ้ามีคนไปร้องเรียนนะฮะ แต่ก็จะเป็นคำสั่งทางปกครอง เป็นเพียงคำสั่ง ในการ ไม่ใช่ศาลนะ อาจจะ มีอำนาจ ในการสั่งลงโทษ ในเรื่องของการพัก โทษ อนุญาต ในการประกอบอาชีพพวกคลินิกพวกเป็นหมอโรงพยาบาลนะฮะนายแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆนะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าก็ต้องส่งไปที่สภา สภาพิเศษนายแพทย์ใหญ่สภาแพทย์ใหญ่ สภาแพทย์ ใหญ่แพทย์พิเศษนะ ของกระทรวงสาธารณสุข ให้ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอีก อีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะ แต่กรณีดร.ทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนสั่ง แพทย์สั่งหมอเขาเป็นผู้ต้องหานะ เขาไม่ใช่คนที่ไปสั่งนายกสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แต่เขาเป็น จำเลยเป็นผู้ต้องหา เขาไม่มีอำนาจที่จะไปสั่งและเหตุก็เกิดในช่วงยุค รัฐบาลที่แล้วนะฮะ ก่อนก่อนรัฐบาลนายกเศรษฐา ก่อนรัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊งนะฮะ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง กับนายกเศรษฐาและนายกอุ๊งอิ๊งนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลเพื่อไทยนะ